เรื่องราวของการพลิกชะตาของทีมชาติไทย ในห้วงเวลาที่ความหวัง และความกดดัน ถาโถมเข้ามาพร้อมกันนั้น ไม่ได้เกิดจากปาฏิหาริย์เพียงชั่วข้ามคืนหากแต่เป็นผลรวมของการวางแผนอย่างละเอียดการกล้าตัดสินใจ และการผลักดันพลังของดาวยิงรุ่นใหม่ ที่เป็นประกายราวซุปเปอร์โนวาในจักรวาลฟุตบอลเอเชียภาพจำเดิมที่ทีมชาติไทย เคยถูกประเมินว่าได้กว่าในเรื่องความแข็งแกร่งและความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้ายค่อยๆถูกลบเลือนไปด้วยแนวคิดเกมรุกที่ยืดหยุ่น และการผสมผสานระหว่างประสบการณ์กับความสดใหม่ อย่างลงตัวโค้ชและ ทีมงานเริ่มจากการทบทวนตัวตนของทีมอย่างซื่อสัตย์ยอมรับข้อจำกัด และออกแบบแผนที่สอดคล้องกับศักยภาพจริง ไม่ใช่การลอกแบบใครมาใช้ โดยไม่ปรับให้เข้ากับบริบทไทย หัวใจของการเปลี่ยนแปลงคือการสร้างระบบที่เอื้อต่อการปลดปล่อยความสามารถของสี่ดาวยิงซุปเปอร์โนวา ซึ่งต่างมีสไตล์และจุดเด่นเฉพาะตัว แต่สามารถหลอมรวมเป็นพลังเดียวกันได้เมื่อหนึ่งคนถนัดการฉีกแนวรับด้วยความเร็วอีกคนมีสัญชาตญาณจบสกอร์เฉียบคมอีกคนเชื่อมเกม และดึงตัวประกบได้ดีและอีกคนมีลูกยิงไกลที่เปลี่ยนเกมได้ในพริบตาระบบเกมรุกจึงถูกออกแบบ ให้หมุนเวียนตำแหน่งเปิดพื้นที่และสร้างสถานการณ์สองต่อหนึ่งอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แนวรับคู่แข่ง ต้องตัดสินใจผิดพลาดอยู่เสมอความหลากหลายนี้ทำให้ทีมชาติไทยไม่จำเป็นต่อ ต้องพึ่งพาดาวดังคนใดคนหนึ่งแต่สามารถโจมตีได้จากหลายทิศทาง การฝึกซ้อมถูกยกระดับด้วยข้อมูลและวิทยาศาสตร์ การกีฬาตั้งแต่การวิเคราะห์วิดีโอการวัดภาระงานไปจนถึงการฟื้นฟูร่างกายแบบเฉพาะบุคคลดาวยิงทั้งสี่ได้รับโปรแกรมเสริมที่แตกต่างกันตามตำแหน่งและบทบาทในเกมทำให้พวกเขาพร้อมทั้งทางกายและใจในวันแข่งขันที่สำคัญคือการปลูกฝังความเชื่อมั่นร่วมกันทุกคนรู้ว่าบทบาทของตนมีคุณค่าไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสอดแทรกจากม้านั่งสำรองความเชื่อใจนี้สะท้อนออกมาในสนามผ่านการวิ่งทำทางที่ไม่เห็นแก่ตัวการเพรสซิ่งเป็นทีม และการฉลองประตูร่วมกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว เมื่อถึงวันแข่งขันแผนเด็ดถูกนำมาใช้ด้วยความกล้าเกมเริ่มต้นด้วยจังหวะที่เน้นการครองบอลอย่างมีเป้าหมาย ไม่เร่งรีบแต่กดดันอย่างต่อเนื่อง เมื่อคู่แข่งขยับลายขึ้นสูงช่องว่างด้านหลังก็ถูกโจมตีด้วยการแทงทะลุและการวิ่งตัดหลังแนวรับหากคู่แข่งถอยต่ำทีมชาติไทย เปลี่ยนเป็นการสลับบอลเร็วและยิงไกลเพื่อบังคับให้แนวรับออกมาการปรับแท็กติกระหว่างเกมทำอย่างฉับไว ดาวยิงซุปเปอร์โนวาถูกสลับบทบาทตามสถานการณ์ทำให้คู่แข่งอ่านเกมได้ยากและเสียสมาธิในช่วงเวลาสำคัญ ชัยชนะที่ได้มาไม่ใช่เพียงตัวเลขบนสกอร์แต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนยุคสมัยแฟนบอล เริ่มกลับมาเชื่อมั่น และส่งเสียงเชียร์ที่ดังกว่าเดิมนักเตะรุ่นเยาว์มองเห็นเส้นทางสู่ทีมชาติอย่างชัดเจน ขณะที่คู่แข่งเริ่มให้ความเคารพ และเตรียมตัวรับมืออย่างจริงจังมากขึ้น การพลิกชะตาครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลของการวางรากฐานที่มั่นคง และการกล้าฝันอย่างมีแผน ในระยะยาวทีมชาติไทยยังคงต้องรักษามาตรฐาน และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งดาวยิงซุปเปอร์โนวาทั้งสี่จะเติบโตต่อไปบางคนอาจก้าวสู่ลีก ที่ท้าทายกว่าบางคนจะเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวแต่สิ่ง ที่ไม่เปลี่ยนคืออัตลักษณ์ของทีม ที่ยึดมั่นในความกล้าเล่นกล้าคิดและกล้าปรับการเดินทางครั้งนี้ยังอีกยาวไกลทว่าบทแรกของการพลิกชะตาได้ถูกเขียนขึ้นแล้วด้วยความภาคภูมิใจและความหวังที่จับต้องได้